อัตราการเจริญเติบโตตามปกติของเด็กตั้งแต่แรกเกิดจนถึงหนึ่งขวบเด็กเขาจะมีความสูงที่เพิ่มปริมาณอย่างรวดเร็วซึ่งบางทีเราตกใจใช่ไหมคะว่าทำไมเด็กสูงเร็วนะคะก็จะสูงประมาณยี่สิบห้าเซนในช่วงหนึ่งเดือนแรกเลยส่วนใหญ่นี่เด็กที่เกิดมาใหม่ๆเนี่ยเขาจะมีความยาวตัวประมาณห้าสิบเซนแรกเกิดจนถึงหนึ่งขวบเนี่ยเขาจะสูงประมาณเจ็ดสิบห้าเซนพอหลังจากนั้นก็อัตราการสูงก็จะลดน้อยลงนะคะพอตั้งแต่อายุ หนึ่งถึงสี่ ปีเด็กก็จะมีความสูงเพิ่มขึ้นประมาณสิบเซนต่อปี พอหลังจากสี่ขวบจนถึงวัยหนุ่มสาวเนี่ยเขาเขาจะมีอัตราการสูงเพิ่มขึ้นประมาณห้าเซนติเมตรต่อปีแต่ว่าจะมาสูงเร็วอีกทีหนึ่งนะคะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการเจริญเติบโตก็จะเกิดขึ้นก่อนที่เขาจะเข้าสู่วัยรุ่นสังเกตเห็นไหมคะไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นหนุ่มหรือสาวเนี่ยเขาจะสูงเร็วมากเลยตอนที่ว่าพอเขาเข้าสู่วัยรุ่นนะคะถ้าเกิดว่าเป็นเด็กผู้หญิงนะคะเขาจะเข้าสู่วัยรุ่นได้ได้เร็วกว่าเด็กผู้ชายนะคะเด็กผู้หญิงนี่เขาจะเข้าตอนอายุประมาณสิบเอ็ดปีนะคะแต่ว่าถ้าเป็นเด็กผู้ชายเนี่ยก็จะเข้าตอนอายุสิบสามปีช่วงตรงนี้เขาจะสูงสูงเร็วมากสูงปรี๊ดเลยนะคะสูงแป๊บเดียวนะถ้าผู้หญิงเนี่ยสมมติว่าประจำเดือนมาก่อนนะคะ นั้นประจำเดือนเนี่ยเขาเลยไม่ค่อยอยากให้มาเร็วจนเกินไปหลังจากประจำเดือนมาแล้วประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีนะหยุดการเจริญเติบโตเด็กบางคนเนี่ยจะมีประจำเดือนเร็วมากนะคะบางบางทีอายุแค่เก้าขวบเองนะเริ่มมีประจำเดือนละนะคะมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยหยุดสูงได้เร็วนะคะมันก็เลยทำให้เขาตัวเขาไม่สูงมากพอจะต้องระมัดระวังเรื่องเขาเข้าสู่วัยรุ่นได้เร็วเกินไปนะคะงั้นคนที่เป็นผู้หญิงนะคะเราก็จะต้องดูแลเขานะคะถ้าถ้าเห็นการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องไปหาหมอก่อนที่จะมีประจำเดือนนะคะเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่มีประจำเดือนแล้วเนี่ยมันก็จะดูแลยากละเราจะต้องไปปรึกษาคุณหมอก่อนนะคะว่าเออมันมีความผิดปกติดูแล้วเหมือนกับลูกจะโตเป็นสาวเร็วนะคะ คุณหมอเขาอาจจะให้ยาแบบระงับการมีประจำเดือนไปก่อนนะคะมันก็จะช่วยตรงนี้ได้นะส่วนผู้ชายเนี่ยเขาจะเข้าสู่วัยรุ่นอายุสิบสามปีถ้าดูแล้วเนี่ยเขาไม่มีการเปลี่ยนแปลงเสียงเขาไม่แตกหรือว่ามีความเจริญเติบโตผิดปกติความเป็นผู้ชายของเขาน่ะดูมันไม่มันมันยังไม่มีเหมือนคนอื่นถือว่าผิดปกติเราต้องรีบไปพบแพทย์ก่อนแล้วก็จะมีโอกาสที่จะทำให้เขาเนี่ยไปฉีดฮอร์โมนเพศชายได้ก็จะช่วยเด็กได้ทันเพราะบางคนเนี่ยฮอร์โมนเพศชายไม่มีแขนขาก็จะยาวกว่าปกตินะคะเสียงเขาก็ยังเล็กอยู่แล้วรูปร่างก็จะคล้ายๆผู้หญิงนะคะอันกรณีที่เป็นผู้ชายที่ไม่มีฮอร์โมนเพศชายนะคะงั้นถ้าเกิดว่าเราดูแลเขาทันนะคะก็ช่วงประมาณประมาณ สิบสอง สิบสามเนี่ยเราควรที่จะรู้แล้วว่าลูกของเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงในด้านที่ดีขึ้นหรือเปล่าเตรียมพร้อมที่เข้าสู่วัยรุ่นหรือยังอะไรเงี้ยถ้าเกิดดูแล้วผิดปกติต้องรีบไปปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะว่าเออลูกเรายังไม่เห็นมีอะไรเลยเสียงก็ยังไม่แตกไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยต้องปรึกษาคุณหมอนะคะเขาจะได้ให้ฮอร์โมนตรงนี้เพิ่มเข้าไปนะเด็กก็จะได้ดูแลทันพอดูแลทันปุ๊บเด็กเขาก็จะเติบโตด้วยภาวะที่ปกตินะคะเคยเจอเหมือนกันคนที่เป็นผู้ชายแต่ว่าเขาไม่มีฮอร์โมนนะคะเขาก็ ตัวสูงเลยค่ะสูงแต่แขนขาเขาเล็กนะคะสูงแล้วก็เสียงเขาก็ยังแบบไม่มีเสียงแตกแต่ว่ามันรักษาไม่ทันแล้วเพราะว่าหลังจากที่ปล่อยไปนานเกินมาเจออีกทีตอนอายุประมาณสิบเก้าแล้วค่ะที่ทำให้เขามีความรู้สึกเพิ่งจะมาเฉลียวใจตอนหลังซึ่งมันไม่ทันแล้วนะคะงั้นเราจะต้องดูลูกเราให้ทันภายในเอ่อสิบสอง สิบสามขวบนะคะผู้ชายเนี่ยต้องดูแล้วนะคะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหรือยังเสียงแตกหรือยังหรือว่ามีขนมีอะไรหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเราต้องดูนะคะซึ่งถ้าเป็นลูกผู้ชายเนี่ยคุณพ่อก็น่าจะรู้นะคะว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรได้อย่างไรนะคะลองไปสังเกตดูถ้าลูกเราไม่มีการเปลี่ยนแปลงต้องรีบไปพบแพทย์นะคะส่วนของผู้หญิงเนี่ยเรื่องประจำเดือนเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะอย่าให้ลูกมีประจำเดือนเร็วเกินไปนะจริงๆมันควรที่จะมีตอนช่วงประมาณสักสิบสอง สิบสามกำลังดีนะคะถ้าเกิดมาเร็วเกินไปมันก็จะทำให้เขาตัวเตี้ยกว่าผิดปกตินะคะอันนี้ก็อยากจะฝากผู้ปกครองไว้นะคะ